อยากได้เครื่องสางใบอ้อย แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงให้เหมาะกับอ้อยที่ปลูก วันนี้นะคะน้องโบจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเครื่องสางใบอ้อยที่บริษัท Changtractor ผลิตกันนะคะ แต่ละบ้านนะคะมีรถไถขนาดไม่เท่ากัน และยังมีร่องอ้อยที่ปลูกไม่เท่ากันด้วยนะคะ เครื่องสางใบอ้อยของเรานะคะ มีด้วยกันอยู่สองแบบค่ะ เป็นแบบมุดร่องแล้วก็แบบค่อมร่องนะคะ แบบมุดร่องนะคะ จะใส่กับรถแทรกเตอร์ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าถึง สามสิบ แรงม้าค่ะ สามารถมุดเข้าไปในร่องอ้อยเพื่อสางใบอ้อยนะคะ แบบที่สองนะคะเป็นแบบค่อมร่องค่ะ ที่จะใช้กับรถแทรกเตอร์ตั้งแต่ สามสิบหก แรงม้าขึ้นไปนะคะร่องอ้อยที่เหมาะกับรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรขึ้นไปค่ะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาหรือว่าอยากสางใบอ้อย อยากได้อ้อยสะอาดสะอาดนะคะ เพื่อส่งโรงงานนะคะ สามารถเข้ามาดูหรือมาสอบถามข้อมูลได้ที่บริษัท Changtractor นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่โบได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ได้เลยนะคะ